ระบบติดตามรถและจัดการขนส่งโดย GPS I am Isuzu Mu X Blue Power เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ เอกสิทธิ์แห่งความสุข
กลับเข้าสู่ห้องข่าวธุรกิจในช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของบรรยากาศการจัดงานประชุมหรือนิทรรศการต่างๆในรอบปี 2559 ที่ผ่านมารวมไปถึงปีหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2560 นะครับว่าจะเติบโตมากน้อยขนาดไหนที่สำคัญกลุ่มงานหรือองค์กรนี้นะครับมาเป็น partner ร่วมกันกับการจัดงานทางด้านของการจัดงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับกับทาง World Film ของทาง Nation ด้วยนั่งอยู่ในรายการกับเราแล้วนะครับทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนนะครับคุณนพรัตน์เมธาวีกุลชัยครับนพรัตน์สวัสดีครับ
คุณสวัสดีครับ ในฐานะที่ ทีเส็บเนี่ยถือว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักเลยของ World Film อยากให้เล่าถึงงาน
ครับ
World Film ให้ฟังสักเล็กน้อยครับคุณหมอ
ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องของ World Film เนี่ยครับผมพูดถึงเรื่องของ
ครับ
MICE นิดนึงนะครับเราเข้าใจกันทั่วไปนะครับว่า
ครับ
อุตสาหกรรม MICE ก็คือการประชุมกับการแสดงสินค้า
ครับ
แต่ความหมายจริงๆก็คือว่า เราทำอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับให้คนมาร่วมกิจกรรม
ครับ
ที่มีกิจกรรมเหมือนกันนะครับมาร่วมกันในช่วงเวลาที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ทำเหมือนกับลงเรื่องของธุรกิจ
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เรื่องของ
ครับ
MICE
เขาไม่ใช่นักท่องเที่ยวต้องบอกว่าเป็นนักเดินทางเพราะนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวแต่กลุ่มเหล่านี้เนี่ยเข้ามาเป็นประชุมกันมางานสัมมนา
ครับ ครับ
มางานแสดงสินค้ามาทำธุรกิจมากกว่า
ครับ ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้เนี่ยจะเป็นคนที่พูดง่ายๆคือมีกระตังนะ
ครับ
ก็ใช้จ่ายค่อนข้างสูง
ครับ
ครับ
นะครับเวลามาทีก็สามารถใช้จ่ายได้จำนวนมากแต่ช่วงเวลาเนี่ยอาจจะสั้นนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วเราก็มองว่ามาทีไรเขาก็สามารถฉวยโอกาสทางด้านการทำธุรกิจนะครับแล้วก็การทำธุรกิจพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการค้าการลงทุน
ครับ ใช่ ครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยพอเรามองภาพรวมๆว่าการประกวดภาพยนตร์เนี่ยนะครับ
ครับ
World Film เนี่ยก็เหมือนกับการนำนักธุรกิจมาเพราะว่าคนสร้างหนังนี่ก็เป็นคนที่มีฐานะดีนะครับเวลามาร่วมกันนะครับแล้วก็มีคนตามมาดูนะครับมีการทำเวิร์กช็อป
ใช่ใช่ ครับ ครับ
มีการ ทำการสัมมนาว่าปีหน้าจะทำยังไงทิศทางเป็นอย่างไร มันก็คือ MICE ประเภทหนึ่งนะครับถ้าเรามองภาพพวกนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมองว่าเอ๊ะอันนี้เราก็สามารถกระตุ้นและสนับสนุนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะในเรื่องของการประกวดภาพยนตร์เนี่ย
ใช่ ครับ
ในแถบนี้นะในอาเซียนเนี่ยไม่มีนะ
ครับ
เรา
ใช่ไม่มี
เราจะไปเห็นงานใหญ่ๆอยู่แบบโซนอื่นมากกว่า
ครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่โซนเรา
แล้วเรามีกำลังซื้อสูงนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็คนแถบนี้เนี่ยมีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมที่คล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเวลามีประกวดฟิล์มพวกนี้เนี่ยเราอาจจะมีลูกค้าจำนวนมากแล้วเราก็มีศักยภาพที่จะพัฒนา
อืม
ครับ
นะครับ ต่อไปข้างหน้าไม่ต้องไปดูที่เกาหลีก็ได้นะครับมาดูที่กรุงเทพก็ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เรามองว่าถ้าเราช่วยกันสนับสนุนเนี่ยการประกวดภาพยนตร์เนี่ยอาจจะเป็นเครื่องมือเศรษฐกิจอันหนึ่งที่สามารถทำหรือพัฒนาขึ้นมาได้นะครับ
มันยึดได้ ครับ
ซึ่งนี่ก็เลยเป็นทำให้ทาง ทีเส็บ มองเห็นสำหรับการมาร่วมเป็น partner ในครั้งนี้กับทาง Nation ด้วยถูกไหมฮะ
อันนี้ก็คือส่วนที่ผมคิดว่าเรามีโอกาสแล้วเนี่ยเราควรจะต้องเข้ามาเพราะว่าเรื่องของ MICE เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นการประชุมหรือการแสดงสินค้าที่อยู่ในห้องนะฮะออกมา
ครับ
ดูที่โรงหนังเนี่ยครับแล้วก็ออกมาดู รอบๆเมืองเนี่ยครับพวกนี้คือการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งนั้นเลยครับ
ครับ
เราก็คิดว่าส่วนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นโอกาสที่สำคัญของประเทศไทย
ครับ
ครับ
นะครับ
และเพราะเราก็คาดหวังว่าคราวนี้เนี่ยจะมีคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมแวดวงภาพยนตร์หนังเนี่ยเดินทางมาที่ประเทศไทยจำนวนมากเลยเดือนมกราคมใช่ไหมครับที่กำลังจะเกิดขึ้น
เดือนมกรา
ครับ
ผมคิดว่า งานนี้เนี่ยจัดในช่วงที่เหมาะสมมากคือจัดวันที่
ครับ
23 มกราถึงวันที่
ครับ
1 กุมภาพันธ์ช่วงนี้อากาศดีนะครับแล้วก็ประเทศไทยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผมคิดว่าน่ามาเที่ยวนะครับ
ครับ ครับ
แล้วในส่วนของการมาครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่า มีหนังนี้ดีเยอะนะ
ครับ
80 เรื่องนะครับ
ครับระดับประกวดทั้งนั้นเลยต้องพูดอย่างนี้
ครับ
พอเมื่อกี้พูดถึงเรื่องไมซ์แล้วไปดูผลดำเนินการในช่วงปีงบประมาณ59ที่ผ่านมาบ้างเอ๊ะตัวเลขเราเป็นยังไงบ้างครับ
นั่นน่ะสิ
ตัวเลขเนี่ยดีนะครับ
ครับ
แต่ว่าต้องบอกว่าทำไมถึงดี เพราะว่าเรามีแคมเปญนะเราเรียกว่า Thailand Connect
อืมครับ
แล้ววันปีนี้เนี่ยเราบอกว่า Thailand Connect เฉยๆไม่ได้นะแต่ต้องบอกว่า เป็น Your Vibrant to Business Success
ครับ
ก็คือมาแล้วเนี่ยทำเรื่องธุรกิจประสบความสำเร็จก็สามารถใช้ การท่องเที่ยว
ครับ
นะผ่อนคลายได้นะอันนี้ก็คือส่วนที่เกิดขึ้นมา
ครับ
จากการที่เราทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยในปีหน้าเนี่ยเรามีงานใหญ่ๆเยอะมากเลยนะครับเรามีเรื่องของ SIGGRAPH Asia 2017 นะครับก็คือการประกวดในเรื่องของคอมพิวเตอร์แอนิเมชัน
ครับ โอ้
คนมาน่าจะประมาณสัก 7-8 พันคน
7-8,000 คนนี่ช่วงเดือนไหนครับ
ผมคิดว่ามัน
ช่วงต้นปี
พฤศจิกายนปีหน้านะครับ
อ๋อพฤศจิกายนปีหน้าเลย 7-8,000 คนในกรุงเทพมหานคร
ครับ
ครับ
แล้วเราก็มีเรื่องของBangkok Entertainment Week ซึ่งเป็นงานลักษณะคล้ายๆกัน
ครับ โอ้ ครับ
นะครับแล้วเราก็มี WIP Asia
ครับ
2017 ซึ่งเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของปศุสัตว์และพืชนะใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ครับ อืม
ในปีหน้าเช่นเดียวกัน
ครับ
งานพวกนี้เป็นงานที่ขาดไม่ได้สำหรับประเทศไทยครับ
และเห็นนอกเหนือจากกรุงเทพแล้วก็มีงานด้วยที่เชียงใหม่
งานอ้อยและน้ำตาลเนี่ยเราจัดเป็นจะบอกว่าเป็นงานระดับโลกที่เราจัดที่เชียงใหม่แล้วก็เชียงใหม่ก็เป็น MICE City ของเราด้วยนะครับเราจัดไปแล้วแต่
ครับ
ผลสำเร็จเกินคาดนะฮะคนเยอะ
โอ้โ
ครับ
ครับ
ก็เลยได้มีการจัดอีกที่กำลังจะเกิดขึ้น
หดี ครับครับก็มีปีหน้าด้วยนะครับแล้วเราวางเป้าของทีเส็บในปีหน้าอย่างไรบ้างครับ
ครับ ตัวเลขของเราเนี่ยเราวางไว้ว่า ร่วมกับอุตสาหกรรมไมซ์เนี่ยคนประมาณปีหนึ่งก็ล้านกว่าคนนะฮะ 1,100,000 คนนะครับรายได้ก็ประมาณ100,000
ครับ ครับ
ล้านบาท
ครับ
โอ้โห
นะเพราะว่ารายได้ของนักเดินทางไมซ์เนี่ยโดยเฉลี่ยก็ประมาณ
ครับ
80,000 บาทต่อทริปต่อคน
ใช่ผมก็เลยจะบอกว่า 80,000 ถึงแสนกว่าเลยนะ
ครับ
เยอะมากเลยนะฮะ
ครับพอเรามีจำนวนประมาณ1,100,000 คนเนี่ยคูณออกมาก็ประมาณ100,000
ครับ
ล้านบาท
โอ้โห
นะครับปีหนึ่งเป็นรายได้
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่จริงๆกระเป๋าหนักจริงๆนะถ้าเกิดว่าดูตัวเลขที่เขาเอามาจับจ่ายใช้สอยในประเทศไทยแล้ว
ครับ ครับ
top 5เหรอครับต้นประเทศที่เขาเดินทางมาเนี่ยส่วนใหญ่ประเทศไหนบ้าง1 2 3 4 5อันดับแรกครับ
อย่างที่ผมพูดนะครับว่า
ครับ
พอเรามีการประกวดหนังเนี่ย
อืม
คนแถวนี้
ครับ
มีลักษณะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี
ที่
ครับ
วัฒนธรรมคล้ายๆกันนะ
ลักษณะคล้ายๆกัน
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่มาส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่เรารู้จักกันดีก็คือจีน
ครับ อืม
อ๋อเจ้า
นะจีน
ครับ
ใหญ่
อินเดีย
ครับอินเดียโอ้โหคนเยอะเลยสองประเทศนี้
ใกล้ๆ แล้วก็ สองประเทศเขาใหญ่นะครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญคือในอาเซียนเนี่ย
อืม
มีสิงคโปร์มาเลและอันนี้คือกลุ่มที่สำคัญเพราะว่าประเทศพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านที่
อ๋อ ครับ
สนิทกับเรานะครับมาเมืองไทยเยอะ
แล้วก็มาบ่อย
อืม
นะครับแล้วคนที่สำคัญที่สุดก็คือญี่ปุ่น นะครับเป็นอันดับ
อืม ครับ
5นะครับไม่เคยตกเลยนะครับอันนี้ก็คือ top five ที่มาประเทศไทยในเรื่องของอุตสาหกรรมไมซ์ครับ
อืม ครับ
ครับ
คุณนพรัตน์มองแนวโน้มของไมซ์ในประเทศไทยอย่างไรบ้างเพราะผมเชื่อว่าคงไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวหรอกที่เขาเห็นศักยภาพในกลุ่มไมซ์ประเทศที่อยู่รอบๆเราก็คงเห็นศักยภาพไม่แพ้ไปกว่าเราแน่นอน
ครับ
โดยข้อเท็จจริงนะครับการที่เรามีเรื่องของอุตสาหกรรมมีการบริโภค
ครับ
อันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญของอุตสาหกรรมไมซ์
ครับ
นะครับคนที่มาก็มองว่าเอ๊ะมันมีธุรกิจนี่
อืม
นะก็อันนี้คือสำคัญส่วนที่สำคัญ ส่วนต่อมาก็คือว่าเรามีเรื่องของ infrastructure ดีไหม
ครับ
เราอยู่ตรงศูนย์กลางของอาเซียนนะครับตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยถ้าพูดไปแล้วนะในภาพรวมมีถนนมีทุกอย่างเลย
อืม ครับ
มีสนามบิน low cost เนี่ยไปถึง ประเทศในอาเซียนไม่เกิน2ชั่วโมงทุกที่
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องของศักยภาพเนี่ยเราไม่แพ้ใคร
อันนี้เราได้เปรียบ
นะครับ แล้วก็ถ้าเรามองถึงเรื่องของการบริโภคปัจจุบันเนี่ยเราถือว่าเป็นประเทศที่ ฐานะดีพอสมควร
ครับ
มีกำลังซื้อสูง
การบริโภคดี
อืม
นะครับแล้วเราก็สามารถติดต่อไปยังประเทศ CLMV รวมไปถึงอาเซียน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมไมซ์ที่เราพูดถึงเนี่ยผมคิดว่าถ้าเรามีความ ถ้านักธุรกิจไมซ์เนี่ยมีความมั่นใจหรือเชื่อมั่นในประเทศไทยสูงเนี่ยนะครับผมคิดว่าอุตสาหกรรมไมซ์เราก็โตขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ อืมแล้วผมว่าแน่นอนที่สุดอาหารไทยอร่อยครับ
<laughs> อันนี้เราเป็นเหตุผลที่เข้ามา
คนไทยนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมมาลีนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญครับ
ครับ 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 เรามีความแบบ friendly และพร้อมที่จะดูแลเขานะครับสุดท้ายเลยอยากให้คุณนพรัตน์
เป็นพิษ ครับ
ทิ้งท้ายเรื่องของ World Film ให้ฟังเชิญชวนคุณผู้ชมสักเล็กน้อยครับผม
ใช่ครับ
ผมว่าถ้า World Film เนี่ยเรามองว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ 14 เนี่ย มันก็คือสิ่งที่จะบอกว่านี่คือความมั่นใจของการประกวดภาพยนตร์แล้วนะครับจัดมา
ครับ
14 ครั้ง แล้วก็จัดในช่วงที่ดีมีหนังมา 80 เรื่องชั้นนำของโลกแล้วก็คนมาจำนวนมากนะครับผมคิดว่าในวันที่
ครับ
23 มกราคมถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปีหน้านี่ครับห้ามพลาดเลยนะครับที่ SFS Cinema Central World นะครับอย่าพลาด
ครับ
ครับ
เชิญทุกคนเลยนะครับผมคิดว่าการสนับสนุนภาพยนตร์ไทยก็คือการสนับสนุนอุตสาหกรรมไม้ประเภทหนึ่งที่ผมคิดว่ามีอนาคตที่รุ่งเรือง
ครับ
อืม
ฉะนั้นพลาดไม่ได้นะครับทุกคนครับอย่าลืมมาติดตามงาน
ครับ
World Film กันที่กำลังจะจัดขึ้นสำหรับในช่วงมกราคมจนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือทาง ทีเส็บ นะครับคุณนพรัตน์เมธาวีกุลชัยครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับครับครับ
เอาละครับหมดเวลาสำหรับรายการห้องข่าวธุรกิจนะครับเราทั้ง3คนรวมถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ